สวัสดีพี่สู้ผู้สุคนครับผมมื้อนี้ ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อสร้างกันเนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อสร้างเมื่อคืนนี่ก็บ่เข้าคือหลุดเนาะพี่น้องเอาไม่เข้าไม่หลุดเป็นของธรรมดาทุกอาจารย์ทุกสำนัก มาตามวันพุธที่9 ตุลา 2567เมื่อคืนนี่บ่เข้าหลุดเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
ขอโทษขอ FC หลายๆ
ครับผม
ธรรมดาเนาะพ่อสร้างเนาะเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับ
เอาหวัดดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
บ่ต้องล่ำทำเพลง
ครับผม อืม
โอ้ยเนาะ เลขมันศูนย์ก็มากคักกูบาดเบีย ขั้นว่าเก้ามากก็คือเก้าสามตัว
อ่า
บาดขั้นว่าศูนย์มากก็ศูนย์สามตัวเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับ
ป้าตัวแม่เนาะศูนย์นี่ยังมากอุบาทเบียโอ้
98ผมไปอุบลอีกแล้วบัดนี้
ครับ เ9 8 8คุณแม่
<laughs> ไปอุบลนู่น
เก้ากับแปดไปเขาอุบลไปทั้งอุบลพุ่นโอ้ย
เออ
เสียดาย
เออ ผมก็มักเก่าเลยว่า
เนาะ
อืม
ไปเข้าไปทั้งอุบลทั้งอำนาจพุ่นน่ะ
อ่าครับผม
อำนาจกับอุบลก็เอาเลขล่างเลขหน้าตัวเดียวกันแน่
ครับ
ยุคพุ่นก็เอาตัวเดียวไว้กันบ่มุกดาหาร
จังหวะ
มุกดาหาร
อืมไอ โอ้พี่น้องทั้งศรีสะเกษผมถามหาผมหลายอยู่
แม่นบ่พี่น้องถามข่าวบ่
ครับไอ้ว่าเป็นหยังคือนามสกุล คำคุ้นว่าซั่น
แม่นอยู่นามสกุลนี่ก็ FC ทักมาอยู่
ครับผม
อันก็นามสกุลกับเพิ่นแถวเพิ่นว่า
ครับผมก็อยู่ศรีสะเกษล่ะ ก็ย้ายมาอยู่บุรีรัมย์
โอ้เป็นคนศรีสะเกษกำเนิดมาจาก
ครับผม
ศรีสะเกษ
ครับ
กะย้ายมาอยู่บุรีรัมย์อีก
ครับผมก็
กะ ย้ายมาอยู่อุดรอีก
ครับผมมาได้เมียอยู่ดอย
ปาด
บ้าน
ย้ายสามจังหวัด
ครับ บ้านแม่ผมก็อยู่พุ่นละบ้านเสือกอำเภอราศีพุ่นละ
ปาด เอา
<laughs> ถ้าพี่น้องผมเบิ่งคลิปว่า
ปาด บางทีตัวเพิ่นคอมเมนต์มานามสกุลเดียวกับเพิ่น
อ่า ครับผม
คำคูณเพิ่นว่าเอานามสกุลทางคมก็ยังนามสกุลเดียว
ผมก็เลย ครับ
กับพี่น้องเนาะ
นี่ละ กับพี่น้องครับผมก็อยู่อำเภอราศีพุ่นละตะกี้อืม
ปาด
อ่า
ง่ายมองสามจังหวัดป่านกบ
ครับผม
ง่ายมองป่านกบตัวเนาะ
ครับ <laughs> สามจังหวัดแหละ
สามจังหวัดเลย สามจังหวัด
อืมพ่อแม่
สามจังหวัดเลย
ก็พาย้ายมาอยู่บุรีรัมย์ บัดนี้ผมก็มาได้เมียอยู่อุดร
อันนี้ก็เว้าคุยกันไปเนาะพอสร้างเนาะเพราะว่า
ครับผม ครับครับ
FC เพิ่นคอมเมนต์มาคือนามสกุลเดียวกับเพิ่น
ครับผมอืมครับ
เนาะ โอ้
อืมนี่ละ
แต่ว่าก็สงสัยอยู่ได้อ่านคอมเมนต์เบิ่ง เพิ่นว่าเอานามสกุลพอสร้างคือยังนามสกุลเดียวกัน
<laughs> ครับผม
ตัวเดียวกันพร้อมเด้
ครับผมก็มาแต่พุ่นแหล้ว ใช่ละ ตำรา
บอกอันก็บอก FC เนี่ยเพิ่นว่านามสกุลเดียวกันกับ
ครับผมก็
พอสร้างก็มาจากพุ่นล่ะ
ครับมาแต่พุ่นแหละครับ
พอสร้างมาอยู่นี่จักปีละ
ผมมาอยู่นี่30กว่าปีสิเกือบ30กว่าดิ
แต่ว่ารุ่นเด็กน้อยก็สิบ่รู้จักตัวนี้บ่รู้จักเด้เนาะ
ไอ้รู้ครับ
แต่ว่าซุมผู้เฒ่าสิรู้อยู่
ครับผมก็รู้เด้
แม่นอยู่บ่
ครับผมก็
โอ้ลูกหลานนี่จำได้โยนบ่
ครับ แต่ว่าผมก็
แต่เมียบ้านจักเที่ยบ่นี่กลับบ้านจักเที่ยบ่
บ่ครับผมบ่ได้กลับหลายปีแล้วครับ
เป็นไงมันบ่
เอาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนา
ครับผม
กะมื้อคืนนี่ก็คือ
นั่นละ
ตามตรงล่ะคือหลุดเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
เพราะหลุดคือหลุด
หลุดก็คือหลุด เอาไหมครับผม
มันก็มีเขามีหลุดนั่นล่ะ
ครับผม ตัวเก่าคือเก่าเหรอครับ
2 กับ 3
ผมละมักกัน98ปัดไปอุบล
มื้อคืนนี่ซื้ออันกันไว้ดิ ซื้อ42กับ01กันไว้เพิ่นออก440โอ้ย ผมซื้ออันผมกัน42 24แล้วก็01 10ผมกันไว้เด้
อืม
กันไว้ จะได้ยังมาออกกัน40โอ้
ผู้เชี่ยวข่อยซื้อ0440ทุกวันเสีย ตัวละ50คูณ50
โอ้ โอ้แม่ซื้อตัวละ50พุ่นน่ะโอ้จัดหนักอยู่ตัวนั้น
50คูณ50
โอ้บ่ได้เอาปานนั้นของ
เอาแล้ว
ผมเอาพ่อหอมปากหอมคอนี่
จอดิ
หอมแล้ว เอาแม่น่ะ
มื้อคืนนี่บ่เอาเลยบ่04ปลาเลย บ่
82872
โอ้บ่ตาม
อืม
เลขมาตัวเก่าตัวนี้พอสร้าง
ครับ
อ้าวบาดนี้ตรงกัน
ตัวเดิม
ตรงกันอีกแล้ว ตรงกันหลัก3แล้ว
ครับผม
เอาบัดที่นี่
ตำลาวช่างคมวันที่9 เดือน 10ปี67 วิ่ง 2กับ
แม่นครับ เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆกัน
3วิ่ง2กับ3เด็กติดกับ6 7 8มันคำนวณแล้วมันก็มาตัวเก่าอีก
ก็ได้ตัวเก่าเนาะ
ครับผม จับคู่กับ2 6 3 6 2 7 3 7 2 8 3 8เน้นก็เน้นตัวเก่าล่ะครับ
คือก็
28กับ27 3ตัวกับ528ตัวเน้น
ตัวรอง
826ตัวรอง
826
ครับผม
อันนี้มักผีที่บาทนี่
พี่โอ้
มัก 36ผีที่บาทนี่
36 38
มัก 36ผีที่บาทนี่
ครับผม
ตัวมัก
มันก็
แม่จะลืมเด้อ
จ้า
นี่ลัก3นี่ผมมัก เพราะว่ามันนี่สุดหลังสุดท้ายตรงของผม
ครับผม
36 37ของผม
ครับผม
ลงไปได้มื้อเช้านี่
โอ้
มื้ออื่นนี่ล่ะ
ตรงกันสิบ่นี่อีกคือเก่า
ตรง ตรงหลักสามนี่
สิบ่นี่คือเก่าอีกบ่
ลาวพัฒนาบ่พอ
ฮะ
เลขเล่า
เลขเล่าของผมนี่มันนั่นมึงก็ผมลงไปมื้อเช้านี่ของผมมันได้2
ครับ
4ผมตัด2มันบ่
อืม
ผมเอา4กับผมเอา3กับ4มันก็เลยได้36 37 38
อืม
ไปสังเกตเบิ่งคันเลขตรงของพอสร้างนี่เขาอยู่นี่
ครับผม
คิดว่า
ผมก็สังเกตของพ่อเพชรคือกันละบัด
ลงแล้วเพราะว่ามันได้2กับ4แต่ว่าตัด2อันเหลือ3กับ4เอา3กับ4แม่แม่
ครับผม
36 36 37
มักส่วนตัวก็27กับ28นะครับ ครับผม
เอาพอสร้างมักหลัก2อันนี้มักหลัก 3
ครับ มักลักสองล่ะผมใส่แต่ลักสองแล้วทุกเขียว
อันนี้มักหลัก3
ครับผม
อันนี้ลงไปมือเศร้านี่ลงไปมือเศร้านี่เด้ ไข่เบิ่งบ่เป็นหยังเนาะพอสร้างเนาะให้เบิ่งเทียบใส่กัน
บ่เป็นหยัง อืม
นั่นเด้พอสร้างตรงกันบ่
ตรงตรงตรง
นี่เด้
อืมอืม
นี่เด้แต่ว่าให้เน้นตัวนี้
อืม อ๋อครับผม
ตัวนี้ตรงกันอยู่เด้
อืม
ตรงกันอยู่เด้หลัก3
ครับ
อันนั้นตัวใด
ถ้าเบิ่งเด้อหลัก3บ่พลาดเด้อแต่ว่าพอสร้างมาอันนี้ของผมมันเลขมันตรงกัน
อืม ตรงกันสามตัว
อันนั้นของผม
ตรงกันสามตัว
ตรงกันหลัก3มันก็ยังว่าหลัก3มันตรงกัน
ครับผม
ไปหามา
มันจะกันอันขั้นเลข
ครับ
ขั้นเลขตรงกันมันจะพลาดยากนะ
ครับ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อของสร้างพร้อมเพิ่นบ่มีกักมีกึกเด้อ
ครับผม บอครับผม
บ่มีกักมันบ่พอสร้าง
บอครับ
แจกแถมอย่างเดียวเนาะ
ครับมาแล้วก็ปล่อยให้เลย
มากก็ปล่อยให้เลยบ่มีกักบ่มีแถม
ครับผม
ให้เลย
ไปเปรียบกับอาจารย์อื่นๆเบิ่ง
เนาะเอาไปเทียบเบิ่ง
ครับผม
ปล่อยก่อนเขาโลดเดี๋ยวสิหาว่าเอาเลขเขามาลงมาลงอีก
ครับ <laughs> ครับครับ
เนาะ บ่แม่นบ่พอสร้าง
ครับ
เพราะว่าคนมันหลายคนมันหลายปากหลายเว้าแม่นบ่
ครับ
คนแต่ละคนมันบ่คือกัน
แม่นอยู่
เนาะแม่เนาะ
อืม
ฟังแต่ว่าคนเนาะคนไปคนมาเนาะ นี่เรียนเนาะ
<laughs> อ่า
แม่นบ่เอ้า
ครับ
ขอบคุณหลายๆพอสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
เอาให้ FC เฮามันๆเนาะ
ครับผม
เด้อพ่อ
อืม
เนาะแม่เนาะให้มันๆแหน่อย่า FC หมดน้ำหลายเด้
อืม
แต่ว่าก็บ่หมดดอกเพราะว่าเข้างวดเว้นงวดอยู่เนาะ
ครับ
มันก็ขี้อาจขี้อยู่ทึ่นแม่นบ่แม่
อืม
บ่แม่นบ่ได้หลุดเป็น3งวด4งวดซ้อนเด้แม่นบ่ล่ะ มันก็ขี้อยู่โตอยู่ดอก
วันจันทร์นี่บ่เคยถึงจักเที่ย
โหวันจันทร์แม่บ่ถือจักเที่ย แสดงว่าแม่บ่หมานวันจันทร์
คันบ่หมานวันจันทร์เกิดวันจันทร์น่ะก็
เอาแม่เกิดวันจันทร์พร้อม
ผู้คำนวณก็อยู่ไทยเนาะออกก็อยู่ลาว
แม่นอยู่เนาะจักเพิ่นสิหมุนจักเพิ่นจักมันตกลงตัวใด
<laughs> เออ ครับ
มันตั้งเป็นดอก ยาของเขาเป็นน้ำบุญวาสนา
แต่ว่ามันได้แก้ไว้ได้แม่เด้อ
ครับ
ได้แก้ไว้เอาขอบคุณครับผม
ครับผม
เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม